ปูนัสลันด้วย เพลินว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีนะพี่ก้องเนาะเพราะว่าหลวงพ่อเรียกอ๋องไปเมื่อกี้นี้
ว่าเลย
นะคะ
เรียกไปเรียกไปว่า
เนื่องจากว่าวันที่สองสองของวันที่สองของเดือนหน้านะคะจะเป็นวันตรงกับกฐินของวัดพระบาทน้ำพุเรา
วันวันเสาร์หน้านะพี่อ๋อง
นะคะ วันเสาร์หน้านะคะแล้วก็หลวงพ่อท่านก็เลยให้ดำริมาว่าใครที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินให้หลวงพ่อนะคะวันนี้หลวงพ่อจะมอบกระเป๋าสีให้หนึ่งใบเจ้าภาพห้าร้อยบาทแล้วนำกระเป๋านี้ใส่พานอยากได้ปากกาเมจิ อยากได้ปากกาเมจิให้พี่น้องเขียนชื่อน้องลองให้ปากกาเมจิอองหายไปไหนมันก็ไม่รู้ พี่นะคะก็คือใครเป็นเจ้าภาพกฐินให้หลวงพ่อนะคะในวันที่สองปากกาเมจิให้
ให้เขียนชื่อใช่ไหมฮะ
ให้แขกเขียนชื่อเนื่องจากว่าถ้าหลวงพ่อท่านอธิษฐานจิตรวมๆกัน
ฮะ
เราจะแยกชื่อไม่ออกว่าเป็นของใครบ้าง
เอ่อพี่อ๋องเนี่ยเป็น <coughs> ผู้ช่วยเลขาของทีมงานของหลวงพ่อนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ก็รับพระดำริมาว่าวันนี้ให้เราจำหน่ายกระเป๋าท่านใดที่สนใจที่จะซื้อกระเป๋าสมมุติว่าอย่างช่วยงานกฐินของเราเนี่ย
มีอะไรสี อ่ะ
ห้าร้อยบาทเอาปัจจัยใส่ตู้นะฮะ
หยิบคนละสีหนูชอบสีส้ม
แล้วเดี๋ยวให้เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็หลวงพ่อจะอธิษฐานจิตให้นะฮะ
ค่ะซึ่งข้างๆกระเป๋านี้จะเป็นเหรียญครบรอบเหรียญหลวงพ่ออยู่ด้านข้างกระเป๋าเนื่องจากว่ากระเป๋าใบนี้จะเป็นกระเป๋าที่หลวงพ่อเพิ่งสั่งทำมาพิเศษสุดในงานกฐินและมีจำนวนจำกัดด้วยนะพี่ก้อง
สีนี้สวยมาก
โดยเฉพาะสี ให้เราเลือกเนี่ย
มีทั้งหมดหกเจ็ดสี
จะมีไม่เยอะ ค่ะ อนุโมทนาบุญ
อ๋อนี่คนแรกเลยนะฮะ
คนแรกเลยสาธุคุณพี่เลือกสี
สาธุโมทนาบุญเลือกสีได้เลยฮะ
เดี๋ยวหนูจะให้เด็กเอาปากกามาให้พี่เขียนชื่อนามสกุล
แต่ผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นน้ำตาลหรือดำถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย
พี่ชอบสี เอาความชอบ ค่ะความชอบพี่จะมีสีดำแล้วก็สีเทา
ครับ
ค่ะงั้นพี่พี่ถือไว้ก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวหนูให้เด็กเอาปากกาพี่จะต้องเขียนชื่อนามสกุลของพี่ที่กระเป๋า
ครับ เดี๋ยวเราจะมีปากกาให้เขียนชื่อ
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้เพราะว่าหนูจะยื่นใบกระเป๋านี้ให้หลวงพ่ออธิษฐานจิตให้ อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
อ๋อได้ได้ได้ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็ไปออกใบอนุโมทนาบุญได้นะคะอนุโมทนาบุญค่ะ
ขอโมทนาบุญด้วยนะฮะ
สาธุสำหรับ
ขอบคุณด้วยนะฮะ
เจ้าภาพคนแรก
น้องเขาเอ้ยพี่เขามามีเวลาค่อนข้างจำกัดจะไปทอดกฐินที่วัดอื่นซึ่งตอนนี้ ใกล้ๆกับวัดเราวัดหนองบัวขาวก็ทอดกฐินวันนี้เหมือนกัน ตอนนี้เราเดินทางไปทางไหน อ๋อครับอนุโมทนาสาธุนะรวยแล้วรวยอีกนะฮะ
วัดสาย ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเจ้าภาพกฐินด้วยนะคะ
ทีนี้บางคนพี่อ๋อง
ค่ะ
บางคนเนี่ยดิฉันมีปัจจัยมาถวายหลวงพ่อ หนึ่งพัน บาท
กระเป๋าสองใบ
ดิฉันมีปัจจัยมาถวายหลวงพ่อ หนึ่งหมื่น บาทท่านเอาสักใบหนึ่งห้าร้อยบาท มาช่วยงานกฐินเพราะกฐินเนี่ยก็ถือเป็นบุญที่แรงมากนะฮะเรามาช่วยงานกฐินเขียนชื่อนามสกุลนะพี่อ๋องเนาะ
ค่ะ
แล้วพี่อ๋องจะเอาพานเนี่ยซึ่งมีรายชื่อต่างๆเนี่ยเอาให้หลวงพ่ออธิษฐานจิต
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น
แค่ท่านแค่ท่านหิ้วกระเป๋าใบเดียวท่านหลวงพ่อก็ทราบแล้ว
ครับ
ว่าปัจจัยของท่านเนี่ยอยู่ในกองกฐินละห้าร้อยบาท
ใช่ครับเป็นงานสมทบกฐินของวัดพระบาทน้ำพุซึ่งเราจะจัดกันในวันเสาร์หน้าที่จะถึงนี้
อีกกี่วันเนี่ย
อีกหกวัน
อ๋อ
อีกหกวันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมงานทุกแผนกทุกจุดตอนนี้เราเตรียมงานกันโอ้โหตูดระวิงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นท่านใดเนี่ยที่สนใจที่อยากจะช่วยงานกฐินของเราห้าร้อยบาทเท่านั้นเองเอาสุดหล่อมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ สุดหล่อ
สุดหล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหยอดตู้ลูกหยอดตู้เดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าให้หยอดตู้มาทางนี้ลูกมาหยอดตู้เองครับมาหยอดตู้มา
สุดหล่อ เดี๋ยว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 ย่นให้เด็กหยอดตู้เอง
อ่ะพับหน่อย
ฮะ ไม่ได้ไม่เป็นไรลบไม่ได้
เอาสีอะไรดีครับ เอาสีอะไรดีครับ
เอาสีอะไรครับ
สีแดงเหรอลูก
สีแดงนี่
แดง อ๋อแดงอ่ะหยอดตู้ให้หลวงพ่อเลยแล้วก็
เออ
เดี๋ยวเขียนชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็ยื่นใบนี้ให้หลวงพ่อเป็นเจ้าภาพหนึ่งคนแล้วนะคะ
เอ่อพ่อกับแม่ของเด็กอยู่ไหนฮะ
คุณแม่ คุณแม่มาร
เดี๋ยวเอาไปี เอาไป
คุณแม่คุณแม่มาลี
เอาปากกาก่อนลูกมาสุดหล่อมา
อ่านอะไรวะ
เอาปากกาไปให้แม่เขียนชื่อ
อ่านอะไรคะแม่
พี่ศรีราชเรามีแท่งเดียวใช่ไหม
อ๋อธาตุทองนะคะก็แม่มาลีและคุณธาตุทองร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยคุณแม่สีอะไรคะคุณแม่อธิษฐานหยอดตู้ให้หลวงพ่อเองค่ะ
เอาเอาให้เราก็ได้ จ้ะ สีชมพูครับ
จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนนะแม่เนาะ <laughs> สโลแกน ค่ะคุณแม่จะสีแดงหรือจะสีอะไรคะ เอาสีนี้ได้เลยเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะน้องแนนถามคุณเปิ้ลดิปากกาเมจิของหลวงพ่อที่อยู่ใต้ได้ไหมเดี๋ยวหมด
เอามามาหลายหลายหลายด้ามเลย ฮะ
ได้เลยเดี๋ยวรอเขียนชื่อสักพักอ่ะพี่คุณพี่คะหยอดตู้ค่ะ อธิษฐานนะคะในวันที่สองทอดกฐินกับวัดพระบาทน้ำพุเนาะคุณแม่เนาะตั้งจิตอธิษฐานแล้วหยอดตู้ให้หลวงพ่อตู้นี้เราจะเป็นตู้กฐินนะพี่ก้อง
ครับวันนี้เราขายแต่กระเป๋านะพี่อ๋องแต่ว่าลืมบอกด้านหน้าด้านหน้านี้ท่านสามารถซื้อไปใช้ที่บ้านได้นะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแพ็คสบู่ยาสีฟันทุกราคาจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
อย่างเช่นยาสีฟันเนี่ยแพ็คหนึ่งเจ็ดร้อยบาทท่านหลอดเดียวเจ็ดสิบบาท ผงซักฟอกใจฟ้าแพ็คละห้าสิบบาทท่านสามารถซื้อไปใช้ที่บ้านได้นะฮะแต่ว่ารายได้ส่วนนี้เราเอาเข้าวัดพระบาทน้ำพุเหมือนกันนะฮะ
ค่ะแล้วก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งของบางท่านอาจจะเจอแบรนด์ใจฟ้า
เออ
ทั่วเลยนะคะ
คือคือแบรนด์ใจฟ้านะพี่อ๋องเนาะถ้าพูดถึงใจฟ้าปุ๊บเนี่ยทุกคนจะนึกถึงวัดพระบาทน้ำพุกันนะฮะ
ค่ะ หนูเขียนชื่อลูก
เอ่อเป็นยาสีฟันที่ขึ้นชื่อลือชาใช้ดีมากนะฮะท่านใดที่สนใจที่อยากจะร่วมแจมในเรื่องของการทำบุญไม่ว่าจะซื้อสินค้ากลับไปใช้ที่บ้านก็ดีหรือว่าอยากจะช่วยกฐินด้วยการซื้อกระเป๋าและถวายหลวงพ่อแต่กระเป๋าที่ให้ท่านเอากลับบ้านนะฮะ นะฮะท่านกลับบ้านไปใช้เป็นถุงเงินถุงเงินถังต่อไปนะฮะ
คุณแม่คุณแม่บุญช่วยเก็บเงินเก็บทองและครอบครัว <laughs> สาธุ ใช่ไหมเก็บเก็บเงินใช่ไหมแม่อ๋อแม่แม่ใส่ทองด้วยได้ไหมคะ
ท่านท่านใดที่ได้ได้มาเรียบร้อยแบบนี้เอาให้เรานะฮะเดี๋ยวหลวงพ่ออาจารย์อธิษฐานจิตให้เดี๋ยวเราจะใส่พานทองเดี๋ยวผมจะเอาพานทองอยู่ด้านหลังมาให้
สาธุ ค่ะ เอ่อพี่พี่ศิลาขอพานทอง
นะฮะ พานทองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ได้เดี๋ยวผมดูเองเดี๋ยวผมดูเอง
คุณแม่เขียนชื่อยังคะ อ๋อโอเคนะคะ คนไหนที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพเชิญนะคะ
เดี๋ยวผมไปหยิบพานทองก่อนพี่อ๋องดำเนินการก่อนเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ได้ อ่าวงนัสรันก็อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพได้นะ
ได้จริงหรือเปล่าฮะ
ได้ค่ะได้คนละใบ
ได้
ใบละห้าหมื่นบาทค่ะ
โอ้โห
ปากกาหน่อยครับเอาเลยลูกขอบคุณค่ะแล้วก็ได้เลยนะพี่เชิญได้เลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณน้องอ๋องมากนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ไปเลยนะครับใครอยากเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับก็ติดต่อได้จากข้างหน้านะครับคุณน้องอ๋องแล้วก็คุณก้องนะครับ อ่ะช่วงนี้อยากฟังเพลงอะไรพวกเราวงนัสลันนะครับก็แนะนำมาได้เพลงไหนที่เราเล่นได้ร้องได้เดี๋ยวเราจัดให้ฟังนะครับในช่วงเวลาตรงนี้นะครับเรามอบบทเพลงนี้ให้แล้วกันนะครับ พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไปทางค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำ ลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือลากโซ่ ข้ามปากน้ำโพ สุด พี่เร่ร่อนนอนกินกับเรือ น้องจงคิดเอื้อเฟื้อ ให้จอดเรือหน้าบ้านควัน คืนนี้เดือนแจ้ง ขอจอดพักแรมสักคืน พอรุ่งเช้านอนตื่นจะลาควันคืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก ผูกโบจนสวยสีกลาย น้ำใจเอื้อเฟื้อ ลงเรือไม่อยากลาไกล อยากพายเรือสิมาช่วย อยากอยู่ใกล้แม่คน ตากลอย เมื่อลุงและเจ้าแก้วตา จงถอยเรือก่อนว่า แม่คนตาพี่ขอ ชาวเรือต้อยต่ำตัวลำนั้นมาลง โบกมือลาแก้วตาของน้อง แม่คนตากลอนเมื่อลืมชาวเรือ เป็นดวงตาที่มาปากน้ำโพ น้องคนโต โตสุขสมใจ น้ำใจเอื้อเฟื้อ ลูกเรือไม่อยากลาไกล อยากพายเรือสีหน้าสวย อยากอยู่ใกล้ แม่คนตางอ น้อง แล้วเจ้า ต้องถอยเรือก่อนหน้า แม่คนตาพี่ขอ สาวเรือต้อยต่ำ ตัวลำไม่ตา โบกลีลาแก้วตาไฟ แม่คนตางอนอย่าลืมชาวเรือ